เรามีเป้าหมาย สาม ปี ห้า ปีเนี่ยเราจะ shift ตัวเองเนี่ยเอาธุรกิจแป้งนะคะกับธุรกิจที่เป็น flour หรือ food นะคะเราจะกลับด้านกันก็คือให้ตัว portion เอ่อให้สัดส่วนตรงเนี้ยนะคะ
ค่ะ
จากเอ่อหกสิบห้า สามสิบห้านะคะเป็น food เนี่ยเจ็ดสิบแล้วตัวเอทานอลเนี่ยนะคะอยู่ประมาณ สามสิบ เป็น ingredient ที่ตอบโจทย์นะคะในเรื่องของคนที่รักสุขภาพมากขึ้น
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอพัชรธรในรายการ Exclusive Interview วันนี้เราก็จะไปพูดคุยถึงธุรกิจผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมันสำปะหลัง พร้อมกับคุณสุริยศ โคสุรัตน์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทอุบลไบโอเอทานอล จำกัดมหาชน สวัสดีค่ะพี่นุ่น
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ทิศทางการดำเนินงานในปี หกเจ็ด ของ UBE ในแต่ละธุรกิจเป็นยังไงบ้างคะ
โอเคก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอเกริ่นก่อนว่าตัวตัว
อืม
UBE เองเนี่ยเป็นกลุ่มบริษัทนะคะหลักๆเราก็มีธุรกิจอยู่สามคอด้วยกันนะคะ
ค่ะ สาม ค่ะ
ธุรกิจแรกก็เกี่ยวกับเรื่องเอ่อธุรกิจเอทานอลนะคะเอทานอลก็คือเอาเอทานอลไปใช้ในเติมในน้ำมันรถนะคะหรือเป็นแก๊สโซฮอล์หรือว่าเอทานอลที่ใช้เป็นเกรดอุตสาหกรรมคือเฉพาะเอ่อเป็นในเรื่องของทำความสะอาดล้างมือนะคะในธุรกิจแรก
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ก็ธุรกิจที่สองก็เกี่ยวกับแป้งมันสำปะหลังกับฟลาวมันสำปะหลังนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็น
ค่ะ
ingredient นะคะส่วนประกอบของอาหารค่ะ
อืม
ธุรกิจที่สามก็เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจของพวกเกษตรอินทรีย์นะคะแล้วก็มีการเรื่องของ
ค่ะ
trading พวกกาแฟอินทรีย์ข้าวอินทรีย์นะคะแล้วก็มีสามธุรกิจหลักด้วยกันการดำเนินงานปีหกเจ็ดเนี่ยถ้าเรามองตัวตัวแรกเนี่ยตัวที่เราจะโฟกัสเรื่องแรกเลยก็จะเป็นเรื่องของธุรกิจแป้งแล้วก็ธุรกิจฟลาวมันสำปะหลังนะคะอันนี้เราเองมองยังไงเรามองว่าเราจะปรับเปลี่ยนตัวเองจากที่เป็นเอ่อ commodity จ๋าๆหรือเป็น fruit ingredient เนี่ยนะคะจะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นโฟกัสในเรื่องของ functional ingredient functional ingredient คืออะไรก็เช่นพัฒนาตัวแป้งนะคะตัวฟลาวมันสำปะหลังเนี่ยให้มีคุณค่าทางอาหารมากขึ้นนะคะยกตัวอย่างเช่นมันทำหน้าที่ให้เช่นให้ความหวาน
อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่ว่าเราคนคนเราทานได้นะคะแต่ว่าได้รับความหวานแต่ว่าในเรื่องของแคลอรี่ก็จะต่ำนะคะเราก็พยายามจะชิปตัวเองไปไปด้านนั้นนะคะ
อืม ค่ะ
ถัดไปอีกธุรกิจหนึ่งนะคะธุรกิจตัวเอทานอลที่เป็นหลักๆเนี่ยเราก็มองว่าปีหกเจ็ดเราก็จะโฟกัสในเรื่องของ operational excellence นะคะเดินเครื่องยังไงมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะเป็นในเรื่องของการที่เราเอาตัว by product ของเราอย่างเช่นพวกกากมันสำปะหลังเนี่ยต่อยอดไปทำอย่างอื่น
ค่ะ
อย่างเช่นเป็นเรื่องของในสารปรับปรุงดินหรือปุ๋ยนะคะหรือจะเป็นในเรื่องของการที่เอากากเอทานอลไปทำอาหารสัตว์
อืม ค่ะ
ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เราจะโฟกัสหลักๆในปี หกเจ็ด รายได้รวมนะคะก็มองว่าปี หกเจ็ด เนี่ยเราก็มองว่าเราอยากเติบโตอยู่ประมาณสัก สิบถึงประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะจากปีนี้
ค่ะ
นะคะ ปีหกสิบเจ็ดนะคะแนวโน้มมันราคามันสำปะหลังเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ายังอยู่ในทางขาขึ้นอยู่นะคะ
อืม
เพราะว่าเราอาจจะเจอในเรื่องของปีก่อนที่ผ่านมาก็จะมีในเรื่องของอากาศนะคะในเรื่องของที่ฝนไม่ตก
ค่ะ
นะคะแล้วก็ปีก่อนหน้านั้นนะคะเราก็เจอเรื่องปัญหาของน้ำท่วม
อืม
นะคะแล้วก็ยังมีในเรื่องของตัวท่อนพันธุ์ที่เรียกว่ามีโรคระบาดนะคะปีในทิศทางของปีหกเจ็ดราคามันสำปะหลังก็ยังอยู่ในทิศทางที่ขาขึ้นอยู่วันนี้ถ้าเราจะเห็นเนี่ยราคามันสำปะหลังเนี่ยแตะขึ้นไปถึงสี่บาทเลย
อืม ค่ะ อืม
นะคะก็ต้องบอกว่า ยังขาสูงอยู่
อืม
ค่ะแล้วก็ตัวผลผลิตเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าอาจจะมีเรียกว่า ผลผลิตน้อยลงนะคะจำนวนต่อไร่เพราะเจอปัญหาเมื่อกี้ที่เล่าไปนะคะแต่ก็ต้องในแง่ของบริษัทเองนะคะบริษัทก็มีการดำเนินการในเรื่องของการจัดการความเสี่ยงอยู่
อืม ค่ะ อืม
นะคะ สำหรับเอาธุรกิจเอทานอลก่อนละกันนะคะตัวเอทานอลเนี่ยตอนนี้กำลังการผลิตเราก็มีอยู่ประมาณ
ได้ค่ะ
สี่แสน ลิตร
ค่ะ
ต่อวันนะคะปัจจุบันเราก็เดินเครื่อง เต็มที่นะคะก็ตัวกำลังการผลิตเนี่ยก็จะยังคงอยู่
ค่ะ
ต้องบอกว่าอยู่ที่ สี่แสน ลิตรนะคะแต่เราจะเน้นกันเรื่องอะไรเน้นกันเรื่อง
ค่ะ
operation excellence
อืม
นะคะทำให้ผลิตให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
อืม
นะคะก็อาจจะใช้ในเรื่องของตัว เอนไซม์ใหม่ๆ
ค่ะ
นะคะทำการหมักเอทานอลได้ดีขึ้นมีการเพิ่ม yield สำหรับของตัว ธุรกิจแป้งมันสำปะหลังนะคะแล้วก็มี สายการผลิตนะคะอยู่ที่สองรายด้วยกันนะคะอยู่ที่เจ็ดร้อยตันต่อวัน
ค่ะ
ส่วนของของสายการผลิตฟลาวนะคะปัจจุบันเรามีหนึ่งรายการผลิตอยู่ที่หนึ่งร้อยตันต่อวัน
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็กำลังดำเนินการนะคะปรับปรุงขยายให้ได้สามร้อยตัน
ค่ะ
รายผลิตฟลาวต่อวันค่ะ ในเรื่องของงบลงทุนนะคะบริษัทอย่างที่เหมือนเคยเปิดเผยใน ไอ พี โอ ไปนะคะเราก็จะมีงบลงทุนเนี่ยหลักๆก็ก็มีในเรื่องของหนึ่งของเรื่องฟลาว
ค่ะ อือฮึ
มันสำปะหลังนะคะก็อยู่ประมาณสักสามร้อยล้านนะคะแล้วก็มีในเรื่องของ
ค่ะ
ธุรกิจใหม่ที่เมื่อกี้เราพูดไปในเรื่องของ functional ingredient นะคะก็อีกน่าจะมาสักสามร้อยล้าน
อืม อืม
ค่ะแล้วก็กำลังดูในเรื่องของการตรงนี้อยู่
ค่ะ อืม
ลงทุนตรงนี้อยู่ค่ะ
ค่ะ ปัจจุบันเรามองการลงทุนในเรื่องของ เอ็ม แอนด์ เอ หรือการขยายพื้นที่เพาะปลูกยังไงบ้างอะคะ
ค่ะปัจจุบันนี้ก็ต้องยอมรับว่า เราก็มองในเรื่องของ เอ็ม แอนด์ เอ อยู่นะคะก็ถ้ามีข่าวดีนะคะก็จะมาบอกจะมาบอกค่ะ
ค่ะ เป็นเกี่ยวกับอะไรอะคะ ในส่วนไหน
ก็ต้อง ก็ต้องบอกว่าก็น่าคงน่าจะเป็นในส่วนของตัว functional ingredient
อืม
ค่ะ
ปัจจุบันมีการเจรจาอยู่ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ก็มีการพูดคุยดูอยู่ค่ะ
สักกี่รายเอ่ย
ค่ะ ก็สักรายสองราย
อืมปีหน้าก็น่าจะเห็นความชัดเจนจากตรงนี้ได้ใช่ไหม
ค่ะ ก็ ก็ก็ต้องบอกว่าถ้ามีข่าวดีจะจะรีบแจ้งเลยค่ะ
ค่ะ <laughs> ได้ค่ะ
เพราะก็อยู่ในแผนธุรกิจที่เราต้องเดิน
อือฮึค่ะ
ค่ะ ภายใน สามถึงห้า ปีนะคะ ตัว เอ่อเราก็จะพยายามเราจะ shift ตัวเองนะคะ ไปในเรื่องของเอ่อแป้งกับตรง food นะคะมากขึ้นก็คือเราจะเปลี่ยนตัวเองจาก
ค่ะ
commodity เนี่ยไปเป็นในสู่ของเรื่องของ functional ingredient
ค่ะ
นะคะ functional ingredient ต้องบอกว่าก็ต้องบอกว่าเอ่อมันเรียกว่า เป็น ingredient ที่ตอบโจทย์นะคะในเรื่องของคนที่รักสุขภาพมากขึ้น
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นนะคะก็ในเรื่องของพวก enzymatic platform ก็คือให้ความหวานแต่ร่างกายไม่ย่อยนะคะต้องบอกว่าทำไมเราอยากโฟกัสเรื่องพวกนี้นะคะเพราะเนื่องจากว่า คนรุ่นใหม่คนสมัยใหม่นะคะหรือไม่ก็เทรนด์ของโลกเนี่ยคนโฟกัสเรื่องเรื่องของความเรื่องรักสุขภาพมากขึ้นนะคะเราก็มองว่าตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ทาง
ค่ะ ค่ะ
UBE นะคะอยากจะ shift ไปแล้วก็มองว่าก็น่าจะเป็น New S Curve ของบริษัทได้
ค่ะ
ต้องบอกว่าไปในปี หกเจ็ด เนี่ยต้องบอกว่าสัดส่วนนะคะก็ยังเป็นในเรื่องของธุรกิจเอทานอลอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ธุรกิจแป้งมันสำปะหลังเนี่ย
อือฮึ
เอ่ออยู่ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะแล้วก็ธุรกิจ trading ก็จะเพิ่งจะนิดหน่อยเองนะคะยังยังเพิ่งเริ่มต้นค่ะ
อา ค่ะ อืม
ก็สัดส่วน หกเจ็ด เนี่ยยังเป็นอย่างนี้อยู่
ค่ะ
นะคะแต่ว่าเรามีเป้าหมาย สาม ปี ห้า ปีเนี่ยเราจะ shift ตัวเองเนี่ย เอาธุรกิจแป้งนะคะกับธุรกิจที่เป็น
ค่ะ
flour หรือ food นะคะเราจะกลับด้านกันก็คือให้ตัว portion เอ่อให้สัดส่วนตรงเนี้ยนะคะ
ค่ะ
จากเอ่อหกสิบห้า สามสิบห้านะคะเป็น food เนี่ย เจ็ดสิบแล้วตัวเอทานอลเนี่ยนะคะอยู่ประมาณสามสิบก็ในเรื่องของตัวเอทานอลนะคะเอ่อเราก็มองว่าเราก็ภายใน สามถึงห้า ปีเนี่ยเราจะโฟกัสในเรื่องของเอ่อ professional excellence
อืม
นะคะแล้วก็ในเรื่องของการที่จะผลักดันเอทานอลเสรีนะคะเพราะว่าเอทานอลจริงๆเนี่ยเป็นเป็นพื้นฐานในเรื่องของการเอาไปใช้ในเรื่องของยานะคะ
ค่ะ อือฮึ
เอ่อไปใช้ในเรื่องของเอ่อเครื่องสำอางไปใช้ในเรื่องของตัวสมุนไพรต่างๆนะคะมันเป็น base ของของ Product พวกนี้นะคะ
อือฮึ
ซึ่งปัจจุบันวันนี้ประเทศไทยก็อาจจะยัง ไม่ไม่ได้ผลิตได้เต็มที่นะคะอาจจะติดข้อจำกัดแล้วก็มีการนำเข้าจริงๆก็อยากจะผลักดันเรื่องพวกนี้ให้เกิดนะคะประเทศไทยก็จะได้ Product นะคะหรือมีอุตสาหกรรม New S Curve ขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ บี ซี จี ที่ประเทศที่เรากำลังจะไปกันถ้าในเรื่องของการกำลังการผลิตปัจจุบัน นะคะก็ถ้ามี Product ใหม่ๆก็ต้องขึ้นรายรายการผลิตใหม่
อืม
นะคะแต่ว่าในเรื่องของวัตถุดิบเนี่ยเราก็มองว่าเราอาจจะเพื่อเพื่อตอบสนองนะคะตอบโจทย์ในเรื่องของของเอ่อ
อืม อืม
product ใหม่ๆอย่างเงี้ยในเรื่องของวัตถุดิบเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าเราอาจจะมีมีการกระจายความเสี่ยงนะคะหรือ
ค่ะ อืม
diversify ไปตามพื้นที่ต่างๆหรือในประเทศในเรื่องของอาเซียนในเรื่องของการกระจายความเสี่ยงหรือ diversify นะคะไปประเทศเพื่อนบ้านหรืออาเซียนเนี่ยก็มองว่าก็กำลังศึกษาอยู่
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่นุ่นมากนะคะ ที่มาให้ข้อมูลกับเรา
ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ และเราสองคนก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ